เคยมองตัวเองหน้ากระจกแล้วรู้สึกว่ากางเกงเราเป็นอะไรอะทำไมมันไม่เหมาะกับเราเลยอะทำไมเราดูไม่ดีเลยอะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีปัญหากับกางเกงที่ตัวเองใส่อยู่นะครับ เอามันไปทิ้งเลยครับ I'm joking I'm joking please don't เพื่อนๆที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะรู้สึกว่าเราหากางเกงที่เหมาะกับเราไม่ได้ หรือว่าตอนที่เราใส่กางเกงอะ overall look ของเรา มันมีอะไรแปลกๆ ไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ เลยวันนี้นะครับ เราจะมาหาวิธีแก้ไขกัน คุณจะได้เป็นคนที่ใส่กางเกงแล้วก็มั่นใจครับ สาเหตุอันแรกนะครับที่ทำให้คุณดูไม่ดีตอนที่ใส่กางเกง ก็คือมันยาวเกินครับ คืองี้ครับ ถ้าเกิดกางเกงของเรามี fabric เยอะเกินสำหรับขาเราเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ stacking ครับ หรือว่ากางเกงมันจะมากองตรงเท้าเรา ด้วย appearance แบบนี้นะครับ มันทำให้กางเกงของเราดูใหญ่เกินไป แล้วก็ทำให้ขาเราสั้นลงด้วยครับ นอกจากว่ากางเกงตัวนั้นดีไซน์มาให้เป็นอะไรที่ oversize ครับ ลองนึกดูนะครับ ถ้าเกิดคุณเข้าประชุมใส่สูทต้องแต่งตัวเนี้ยบ แต่ขากางเกงเรายาวเกินแล้วมันไปกองที่รองเท้าอะลุคของเรามันก็จะดู sloppy ใช่ไหมครับ ความยาวที่เหมาะสมที่ไม่รวมกางเกง oversize นะครับ จะมีอยู่ สอง แบบ แบบแรกนะครับ ขากางเกงของเราเนี่ยควรตัด on top of your shoes ก็คือให้ขากางเกงของเรานะครับมาแตะช่วงบนของรองเท้าเรา ตอนที่กางเกงของคุณมีความยาวเท่านี้ สิ่งที่เกิดขึ้นได้ก็จะเป็น full break หรือว่า half break ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตรงปลายกางเกงเนี่ยมันมีหยัก อันนี้เรียกว่า half หรือว่า full break ครับ half กับ full breaks นะครับจะเหมาะสมใน formal occasions ครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีหยักมากกว่าอันเดียวนะครับ แปลว่ากางเกงตัวนั้นเนี่ยยาวเกินครับ แล้ววิธีที่แก้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ก็คือเอาไปตัดกับ tailor half กับ full breaks นะครับไม่จำกัดแค่กางเกง slack นะครับ คุณก็สามารถมีแบบนี้กับกางเกงยีนก็ได้ครับ แล้วแต่ว่าคุณเลือกที่จะใส่อะไรในวันนั้น แล้วก็ต่อมานะครับก็คือกางเกงเต๋อกางเกงเต๋อๆเพื่อนๆก็รู้ผมชอบใส่ครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ใส่ colorful socks แต่เราต้องถามกันครับว่าเต๋อขนาดไหนคือเต๋อถ้าเกิดกางเกงของเราเต๋อเกินจนมันกลายเป็น three quarter pants แบบนี้นะครับ มันก็อาจจะทำให้ proportion ของคุณดูไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่ครับ จากประสบการณ์ตัวเองนะครับ ความเต๋อที่ perfect ที่สุดเนี่ยจะอยู่ข้างบนตาตุ่มเราครับ ไม่สูงเกินแล้วก็ไม่ต่ำเกิน แล้วสำหรับเพื่อนๆที่อยากใส่กางเกงเต๋อนะครับ ผมว่าทรงกางเกงก็สำคัญครับ ผมว่ากางเกงที่เป็น tapered fit นะครับ จะมี shape ดีกว่ากางเกงที่เป็น straight cut อันนี้เป็นคำแนะนำของผมนะครับ เพื่อนๆอยากใส่ยังไงก็ตามสบายครับผม เอาที่ตัวเองมั่นใจ ต่อมานะครับ ปัญหาอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากกางเกงเราก็ได้นะครับ แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเสื้อของเราก็ได้ครับคำว่า silhouette ก็จะเข้ามาครับ silhouette แปลว่า shape ยกตัวอย่างนะครับ สมัยนี้เนี่ยกางเกงที่ oversize กางเกงที่ baggy เป็นอะไรที่ in trend มากเลย แต่ถ้าเกิดเราใส่กางเกง oversize baggy คู่กับเสื้อที่ oversize แล้วก็ baggy มันก็ทำให้ shape ของเราเนี่ยดูจมไปกับเสื้อผ้าหมดเลยใช่ไหมครับ เลยมันทำให้ overall look ของเราอะดู unbalanced นอกจากเพื่อนๆตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ครับ การที่เราจะสร้าง shape ดีๆเนี่ยมันต้องมีสิ่งที่เรียกว่า contrast ครับ อย่างเช่นในลุคนี้นะครับ ผมอาจจะใส่กางเกง baggy oversize กับเสื้อที่ค่อนข้าง slim ลงมาหน่อย ให้มันมี shape แล้วก็ balance มากขึ้นครับ ด้วยการใช้ contrast ของทรงเสื้อผ้า แล้วสาเหตุที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่ทำให้คุณดูไม่ดีในกางเกงที่ตัวเองใส่เนี่ย เป็นเพราะคุณไม่ใส่นาฬิกาครับ ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวผมล้อเล่นผมขอโทษครับขอโทษครับ Proportions ครับผม เราก็ต้องกลับมาที่ proportions เหมือนเดิม proportions คือการแต่งตัวให้สมส่วนครับ เดี๋ยวเรามาดูนายแบบ A แล้ว B กันครับ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่า proportions แล้วก็ rule of thirds เนี่ยโคตรสำคัญเลย แล้วมันมีผลจริงๆกับ overall look ของคุณ นายแบบ A นะครับใช้ rule of thirds ในการแต่งตัว ท่อนบนเป็นหนึ่งส่วนสามแล้วก็ท่อนล่างเป็นสองส่วนสามทำให้ขาของเขาเนี่ยดูยาวขึ้นครับ นายแบบ B นะครับใช้ proportion ที่เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ split ตัวยาวเท่าขา ทั้งๆที่เป็นคนเดียวกัน A ดูสูงกว่า B เยอะเลยครับ เพราะว่าเขาใช้ rule of thirds อ่ะแล้วถ้าเกิดเราอยาก apply concept นี้กับเสื้อผ้าของเราเนี่ยต้องทำยังไง วิธีง่ายที่สุดเลยนะครับ คือการเอาเสื้อยัดเข้าไปในกางเกง แล้วก็ดึงขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูครับ ในสองลุคนี้นะครับ เสื้อผ้าเหมือนกัน ลุค A นะครับใช้ rule of thirds ลุค B ไม่ใช้ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าลุค A เนี่ยสมส่วนมากกว่าลุค B ตั้งเยอะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบใส่ jumper นะครับ แล้วอยาก apply rule of thirds เนี่ย ลองพับชายเสื้อขึ้นมาครับ ที่จะทำให้ขากับกางเกงของเราดูยาวขึ้น คุณก็สามารถ layer ได้นะครับ แต่ก็ยังใช้ rule of thirds ยกตัวอย่างลุคนี้ครับ ผมใส่เสื้อกล้าม กางเกง แล้วก็แจ็คเก็ต เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเสื้อกล้ามของผมที่มันโดนยัดเข้าไปในกางเกงเนี่ย มันทำให้ท่อนบนของร่างกายผมแยกมาเป็นสัดส่วนหนึ่งส่วนสามทำให้ขาของแม็กซ์เนี่ยดูยาวขึ้น การใส่แจ็คเก็ตที่ใหญ่หรือว่ายาว จะไม่มีผลอะไรกับ proportion ของเรา ถ้าเกิดเราเอาเสื้อยัดเข้าไปในกางเกงครับ เพราะว่ายังไงมันก็ยังมีเส้นตัดที่ทำให้ท่อนบนของเราเนี่ยดูสั้นลงทำให้ขาเราดูยาวขึ้นครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณไม่ชอบเอาเสื้อยัดเข้าไปในกางเกงเนี่ย มันก็ยังมีวิธีครับ นั่นก็คือการใส่ crop jacket อย่างเช่นลุคนี้ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าความ crop ของแจ็คเก็ตผมเนี่ย มันสร้าง visual line ที่ทำให้มันมี illusion ว่าท่อนบนของผมเนี่ยดูสั้นลงครับ therefore ขาของผมดูยาวขึ้น หรือว่าวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ คือการใส่กางเกงเอวสูง แค่ใส่กางเกงเอวสูงนะครับ มันก็จะทำให้ proportion ของคุณเนี่ยดูสมส่วนมากกว่า เพราะว่ามันมี fabric ที่ทำให้ท่อนบนเราเนี่ยดูสั้นลง แต่การใส่กางเกงเอวสูงนะครับ มันอาจจะบังคับให้คุณต้องเอาเสื้อยัดเข้าไปในกางเกงก็ได้ครับ ไม่งั้นเราจะใส่กางเกงเอวสูงทำไมครับ ถ้าเกิดมันจะมีเสื้อมาบังเอวเรา ใช่ไหมครับ แล้วสาเหตุสุดท้ายเลยนะครับที่ทำให้คุณดูไม่ดีในกางเกงที่ตัวเองใส่เนี่ย เป็นเพราะว่ารองเท้ากับกางเกงของคุณมันไม่ connect กันครับ The general rule เลยนะครับ คือถ้าเกิดรองเท้ายิ่งหนาเนี่ย กางเกงของเราก็จะยิ่งกว้าง ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดผมใส่ chunky shoes กับ skinny jeans เนี่ย น้ำหนักมันไปที่เท้าผมหมดเลยใช่ไหมครับ เพราะว่า contrast ของความหนาของรองเท้าแล้วก็ความแน่นของกางเกงอ่ะ มันเยอะมากครับ ทำให้ลุคของผมดูไม่มีbalance ครับ เลยถ้าเกิดผมเปลี่ยนกางเกงมาใส่เป็น relax fit หรือว่า wider fit มัน complement รองเท้าคู่นี้ดีกว่าอะไรที่มันแน่นๆครับ vice versa ครับ ถ้าเกิดผมใส่รองเท้าที่ค่อนข้างบาง แต่เอาไป mix and match กับกางเกงที่ค่อนข้างกว้าง เท้ากับรองเท้าผมก็จะจมไปกับกางเกงครับทำให้ลุคผมไม่มีbalance เหมือนเดิมครับ เลยคุณอาจจะต้องใส่อะไรที่มัน slim มากกว่านี้ ยกตัวอย่างครับ Converse คู่นี้เหมาะกับกางเกงเต๋อมาก แต่ว่ากางเกงเต๋อไม่ได้เหมาะกับรองเท้าทุกคู่นะครับ ยกตัวอย่างครับ เอ เจ คู่นี้ก็เป็นรองเท้า high top ครับ แต่มันหนามากกว่า Converse ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ถ้าเกิดผมใส่กางเกงเต๋อกับรองเท้าคู่นี้เนี่ย balance มันก็มันหนักที่เท้าเหมือนเดิมครับ เลยกางเกงที่เหมาะกับรองเท้าสไตล์นี้นะครับ ก็อาจจะเป็นอะไรที่ wider อย่างเช่นตัว Dickies แปด ดเจ็ดสี่ ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าความกว้างของกางเกงตัวนี้เนี่ยมัน complement silhouette ของรองเท้าทำให้ขากับเท้าผมเนี่ยมี flow มากขึ้นครับ ก็นี่แหละครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกต connection between รองเท้ากางเกงกับเสื้อเราเนี่ย คุณก็จะ identify ได้แหละครับ ว่าทำไมเราไม่พอใจกับกางเกงที่เราใส่ เลยลอง implement advice ที่ผมให้เพื่อนๆไปนะครับ ลองเอาไปใช้กับ outfit ของเรา แล้วผมหวังว่าสิ่งที่ผมพูดไปสามารถช่วยคุณได้ครับ เพราะนั่นคือภารกิจของผมครับ ผมอยากให้เพื่อนๆดูดีที่สุดแล้วก็มั่นใจในตัวเองสุดๆครับ อีกภารกิจหนึ่งที่ผมมีนะครับ คือการ transform โล่เงินให้เป็นโล่ทองครับ แล้วคนเดียวที่สามารถช่วยผมได้นะครับ ก็คือเพื่อนๆ เลยอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ Apart from that ผมแม็กซ์นะครับ Have a good day แล้วก็สวัสดีครับ โอ้เจ็บคอจังเลย